บัดนี้วันที่ 8 กรกฎาคม 2568 เป็นวันที่ 69 ที่ข้าพเจ้านาย วารี แสงสุวอ 380 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavasaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditare samasambhavena, loke kadāci ca cireñca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ.
วิญญูหิ ปัฏฐิตชเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิ เกหิจิ กถาจุปลัพพนียัง เกสจิ สุทุวิธิตัง คุณกายตายะ นาเมหิ เยวะชนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุปสตังมนสี สุทธปสาทานัง ปุญญธิกานะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขปมุจจนะมุขขสรณังคตานัง ปูชาละหิสุปรมังอภิปูชนนียัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปานิสยทัง สัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียัง ปานีหิจาปิสรณังคมานิยาเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รตินทวังขณะเยสุสมัสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนจิตตาจิต ตถานุปาริจาริยาสิทธารตาจายุปุญเยนะตัทธสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตาลาภิสมัยโยนิยโตสุโพชะตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตปสุปสาทกาโร โยจักขุมาโมหามลาปกันโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเกมังชนะตังวินยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิ โลกัสสานาทัญจวินายกันจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมนโชโยวิยตัสสะสันตุทัสเสสีโลกัสสาวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทารสาธาลิสาตาวโหสติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิ โมหปาทาลังโอปาสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังนิสันตินิโยชโกจัสวาคตะธัมมังวิชิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาคตะเสวะเตนิทานะโม มหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะเตนะโมกะละปะภาเวนะวิคัจจตุอุปัฏฐวานะโมกะลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา นะโมกะลัสสะเตเชนะวิจิมหิโหมิเตชวา เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิสเพเหวะละหันเทหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปนิตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะ อัตโขจตุนาสุทาวาสกายิกายนังเทวานัง เอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภู เยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโต สติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมชิตังวา พาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอทังสุเอกามันตังทิฏฐาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกเอมังคทังอาภาสิ มหาสมัยโยภวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมะสมยังทักิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิตตระภิกขโวสัมมาทหังสุจิตังอัตโนชุกมะกังสุสารถิวเนตานิคหิตวาอินทริยาลขันติปฏิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเฉตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรนสันติติ อัตโขภควาภิกขุอาปเตสิเยภุเยนะสันภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติภคตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสงอติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัม สัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสงเสยถาปีมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปีมยหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตัง สุนาทาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสมิติเอวัมพเตติโขเตภิกขุภควะโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถะภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาสุปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสามิ สาภิสังคุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปานันสันนมานาวิลาภิโยปัจจสเตยตวาวาเนกาปิลวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานาทัสนังเออเปเกสตมัตถุ สหัสสังอาถะสตลิงสัตตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัตสุงอเปเกนันตมัตถุงทิสาสภาพุทธาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะ วะวะคิตวานาจักกุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิอันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยัคขาภุมมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวันนังชาสหัสสาหิมวัตตายัคขานาตาวันนิโน อิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติงวันนัง Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคโมวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัตถากายาสพเพนันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหดีจะ อาสามาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุยสูปานิสาเทวาสุยมาคูปุรักขิตา นักขตานิปุรักขิตาวาอาคูปทวลหากาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปะ คะปุรินทโท ทัสเสเตทัสถากายาสพเพนันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคุณ สาภูเทวาชลมคีสิขาริวาริตกาจโนชาจาอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอจุตาจาเนชกา สุรยะโรจราอาคูอาคูวาสาวเนสิงโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิถาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจาโลหิตาวสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทา มานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากาลุมหาอารุณาอาคูเวขนาสาสหโอทตากายหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตหาราคชามิสกาจยสัสสิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาสุตายามากันทกาจยสัสสิโนสัมปิตกาลามเสถาโชตินามาจาอาสวานิมานะรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตา ทัสเสเตทัสถากายาสเพนันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวนิกายาสเพนะนานาตาวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาชติมาขีลังโอคตินมนาสวัง ทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจัปปุตตาอิทิมันโตสหาสนังกุมาโลติโสจัสโสภคสมิติงวานาสหัสพมมะละโลกานัง มหาพรหมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถาอิสราอาคูปันเจกาวะสาวัตตินโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมะละเสนาอภิกามิปัสสหกนะหัสสามัทธิยัง เอถะคันนะหัถะพันธะละเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิทาโกจินังกิติตถะมหาเสโน กันนะหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจสลังกตวานะเพลวังยถาภวุสโกเมโกธนยันโตสวิชโกตถาโสปัจจุทาวัตติสกุตุอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวังกิตวานะจักขุมาตโตอามาตยิสถาสาวเกสัสนินเตมานะเสนาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโว เตจะอาตปามะกะลงสุตวะพุทธศาสนาวิตาลักหิปกามุงเนสังโลมาปิอิชยงสเพวิชิตาคังสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตติ อเสวนาจะพาลานังปณิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวาโสจะปุเพจะกตปุญญตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัจจะสิปัญจวินโยจะสุติอิโตสุภาษิตาจยาวาจา เอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทาระสะสังฆโหอนาคุลาจกรรมตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะ ยาตากานันจะสังฆโหอนาวชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตมังคลมุตตมังคลโวนะจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตปุญญตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง กันติจะโสวะจะสตาสมะนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเคมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพธัมมปราชิตาสัพพทาโสติงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกิติวิทังอิทวาโหรังวาสเกสุวา ยังรัตนังปเนตังนาโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัตถาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวัณยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุ สมาธินาเตนะ สโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสถา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหาภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาตันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนังหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหารัฐามุทานุพุติพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวสมิงเตขินะปิชาอวิรุณหิชันทานิพันติถีลายถายปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ อัตตาหวิชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตะสันตัสสะโปสัสสนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหภมุนาชิตังอปชิตังกายลาตถานุปัสสะชตุโน ปฏิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมา อนุสเวนะมาปรมะปรายามาอิติกิรายามาปิตากะสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการะปะริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะขัตติยามาภพรูปตายามาสัมมโนโนคารุยธาตุเมเหอัตนาวาชเนยถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญญูคารหิตาอิเมธรรมาสมัตตาธรรมาทินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอาถาตุเมเห ปะชะเหยยาถายถาตุมเหอัตนาวาชาเนยยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิญญูปสัทธาอิเมธัมมาสัมมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชาวิหาเลยาถาติ อุปนิยติชีวิตตามปะมายุงชลูปานิตัสสนะสติตนะตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญานิกยิลาถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตตามปะมายังชลูปานิตัสสนะสติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนโลกานิสังปะชะเหสติเปโข โยทกายเยนะสังยโมวาจายะอุทเจตัสสะตังสัสสะเปสัสสะสุขายะโหนติยังชีวมาโนปกาโลติปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เปสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงขจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยา อปันนากันฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตะทัญญายะเมธาวีตังคันหยะอปันนกังพะหุงเวสรนังยันติปัพพตานิวนานิจะอารามะรุขเจตยานิมนุสาภยตจิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยจะอัฏฐังกีกังทุกขูปะสามะคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ อติตังนานาวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติเรียมปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถาตัตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังคูปัง ตังวิธามะนุภรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจจามาตัปปะโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิอโหรัตมะตันทิตังตังเวพัทเทกระโตติสันโตอจิกเตโมนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สลาธัมโมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหิอานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมปันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิเป็นหังปัจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามิหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยาทานังทัตตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพะโส หันธรรมยังปฏิทานะคถายโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปุชิตาโสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต สราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสเพปิทุขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต หันธมยังปฏิทานะคาถาโยพนามเสปุญญสิทานิกตสายานัญญานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตปามานกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหามิมาตาปิตาทโย คือชนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตะเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาตินทันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาแลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัจเจกาจตุโวการาสังสรันตาภวาภเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเยจิมังนัปปะชานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสทาโหนตุขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอเวลาสุขชีวิโนอยู่เป็นสุขเสมอเถิด Khemappadañca pappontu และจงถึงทางอันเกษมเถิด Tesāsā sijjhataṃ subhā ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดมนต์สาธยาย และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ